เอาละครับ สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK ร้อนนักต้องดับร้อนกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปจับไอ้เจ้าแมลงยักษ์กันแล้วครับทุกคน ผมรู้แล้วว่าผมจะใช้ตัวอะไรในการสังเวยไปในวันนี้ดี เราจะจัดการสังเวยเซโรโทซอรัสกันละกันครับ เพราะว่ามันน่าจะมีแบบเลือดที่ค่อนข้างเยอะ ผมเอาแบบการอัพเลือดให้เต็มไปเลยนะ ไม่แน่ใจว่าพออัพไปแล้วมันจะไปอึดหรือเปล่าเวลามันอยู่ในเครื่องนั้นนะครับ ตอนนี้ทำการอัปเกรดปืนเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ปืน ผมลอง test ดูแล้วว่าข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกอีแรงมาบุกนะครับ แล้วเราใช้ไดโนเสาร์ตีเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะมันจะโดนไอตัวที่เราไปใส่ใน Oasis ด้วยนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สามร้อย กว่าๆก็น่าจะพอได้ ส่วนชุดของเราเออลืมเลย ลืม repair ชุดเลยทุกคนเดี๋ยวนะ ขอ repair ชุดก่อนได้ปะเอาล่ะตอนนี้เราซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้ปัญหาหนักใจที่สุดก็คือการสังหารไดโนเสาร์ของตัวเอง โอ้โห มันเป็นอะไรที่รู้สึกหดหู่มาก อ่ะไป ตัวนี้ครับที่จะต้องตายครับทุกคน ตอนนี้ก็เกือบตายอยู่แล้วก็ไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวเรา unclaim มันเลยแล้วกัน unclaim unclaim ก็คือมันจะใช้ soul ของตัว tame นะครับได้เลย เรียบร้อยครับตอนนี้ จัดหวด จัดหวดใช้ได้อยู่ เรียบร้อย เอาละเก็บโซมา ยังไงมันก็ยังคงเป็นไดโนเสาร์ของเราอยู่ดี เดินทางกันเลย เรียบร้อย ไม่น่ามีปัญหาอะไร โอเค นกประมาณนี้ ถ้าเกิดเราไม่พลาดอ่ะ เราก็เอานกเราเนี่ยจิกมันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจิกแล้วมันไม่ตายมันเข้าไปเนี่ย มันจะมีระยะในการโจมตีที่น้อยมาก ซึ่งมันจะเสี่ยงที่จะโดนไดโนเสาร์ ในเครื่องเรามาก โอเค ผม reload กระสุนก่อน ลืม reload กระสุนไปเลย เอาละ เรียบร้อย ยิงได้ทีละเม็ดนะครับปืนนี้ ไอ้เจ้าแมลงยักษ์น่าจะอยู่แถวๆเนี้ยวันก่อนอะ เมฆนี่ลายยิบยับเลยสำหรับคนที่ไม่อยากให้เมฆลายนะครับ ปรับ ดี แอล เอส เอส เป็น ดี แอล เอ เอ แต่ว่าเครื่องผมมันแบบพอปรับแล้วมันมีปัญหากับควันไง ควันที่เวลาไดโนเสาร์มันกระทืบพื้นอ่ะ ก็เลยปรับแบบนี้ก็ได้ ไม่รู้มันจะทำเมฆมาทำไมเยอะแยะมากมาย รู้ว่าไม่ไหวยังลงมาอีก นี่ขนาด สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ แล้วเนี่ย เอาละเรียบร้อยครับ ทีนี้เอาโซของไดโนเสาร์เรายัดเข้าไปเลย อ่า โอเค เลือดเยอะปะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะ เลือดมันเท่าไหร่ มองเห็นเลือดไหม เลือดมันคือเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวระวังอีแรงเลย เดี๋ยวน่าจะมาแล้วล่ะ คอยดูให้ดี มาหรือยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้แน่นอน จัดก่อน ข้างหลังข้างหลังตัวหนึ่ง ป้าบป้าบ โอเคโดน นี่แหละต้องคอยระวังแค่นี้ นอกนั้นไม่มีปัญหา นี่มันจะมาแต่ไกลอย่างนี้เลยนี่หว่า เออ คือถ้าเราเห็นมันก่อนเราก็ได้เปรียบ เห็นก่อนได้เปรียบ ไม่น่ามีโหดกว่านี้ น่าจะแค่พวกอีแรงนี่แหละ คอยดูคอยดู เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ว้าว เรียบร้อยเอาได้แล้วเหรอ โอ้โห จับง่ายมากทุกคนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เออจับง่ายๆอย่างนี้ดีเฮ้ยมันบินเลยเว้ย พอเราจับมันได้ปุ๊บมันมันบินเลยทุกคน บินตามมาบินตามมา แล้วเราได้ buff อะไรด้วยเนี่ยได้ buff ซูเปอร์ไซย่าเว้ยเป็นสีฟ้าๆครับขี่มันได้หรือเปล่า อ่าลองดูดิ ส่วนในตัวนั้นที่เราใส่ไปก็น่าจะตายจริงๆครับ โอเค ขึ้นขี่ได้เลยเหรออ๋อตัวนี้ไม่ต้องใช้ที่ขี่เหรอ แล้วไอ้ของพวกนี้หลังจากที่จับได้เราฟาร์มได้เลยปะ เราฟาร์มไม่ได้มันน่าจะอยู่ในนี้มั้ง อ่ะทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็ขึ้นเป็น dead นะครับ เราจะกู้ชีพอะไรมันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเฮ้ยตัวนี้มี มี up speed แล้วก็มีเลือดนะครับก็คืออัพได้อ่าเหมือนมีช่อง saddle ด้วยนี่หว่าพิมพ์ โอ เอ น่าจะเจอ โอ เอ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปพิมพ์ โอ แซด ทำไมวะ โอ เอ ไม่เจอแล้วว่ะไปเจอ toaster อะไรก็ไม่รู้มีช่อง saddle เฉยๆแต่ใส่ saddle ไม่ได้ขี่ได้อ่า นี่นะครับ นี่คือตัวที่ใหญ่ที่สุดในทะเลทรายนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถโจมตีได้ คลิกขวาได้ไหมไม่ได้ มันเหาะได้สูงแค่ไหน ลองดู เฮ้ยมันลอยขึ้นไปได้เรื่อยๆว่ะ เท่อยู่เท่อยู่ จริงๆบ้านเราน่าจะอยู่บนนี้ไปเลยนะ ผมว่าน่าจะดี เดี๋ยวต้องลอง สร้างบ้านดูว่าสร้างบ้านบนนี้ได้ไหมถ้าสร้างบ้านบนนี้ได้นี่เจ๋งเลยนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดแบบเหมาะๆก่อนให้มันใกล้แหล่งน้ำแล้วก็ไม่มีไดโนเสาร์มากวนทางด้านนู้นรู้สึกว่าไดโนเสาร์แม่งจะกวนผมมากเลยว่าแล้วทำไมเมื่อกี้เมฆเราทุเรศจังทุกครั้งที่เราโหลดเกมเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะปรับกราฟิกเราเป็นแบบว่า ดี แอล เอส เอส Performance โดยอัตโนมัติเออเลอะเทอะมากเลยว่ะมันไม่ยอมจำค่านี่พอปรับใหม่แล้วเออเมฆสวยแล้วเมื่อกี้เมฆอย่างหยาบนี่อย่างเนียนครับต้องปรับเป็น Quality ก็ได้ครับมันจะไม่ lag ถ้าเป็น ดี แอล เอ เอ นี่มันจะมี lag อ่ะผมจะจอดตรงนี้ครับ จอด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 เดี๋ยวดูว่ามันจะลงขาได้ไหม ลงเลย นี่ กางขาเดินก็ได้ว่ะ นี่นี่นี่เวลาเดินอยู่ที่พื้นเท่ เสียดายไม่มีท่าโจมตีว่ะ มันน่าจะมีท่าโจมตีแบบเอาเท้าจิ้มจิ้มอะไรพวกเนี้ย เออไหนๆก็เป็น ดี แอล ซี เสียตังค์แล้วนะโอเคครับจอดไว้นี่ก่อน ได้ buff อีกแล้วเหรอ ไกอา Embrace โอ้โหได้การอบกอดจากไกอาไม่รู้ว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับอาจจะเป็นป้องกัน damage ปะผมว่านะเดี๋ยวลองเอาเอ่อพวก foundation ลงดูถ้าลงได้นี่เท่เลย เฮ้ยลงได้ลงได้ แต่ลงได้ไม่ทุกจุดลงได้เป็นบางจุดนี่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 ตรงนี้ลงได้อ่ะได้ประมาณนี้ว่ะทุกคนกรณีอยากจะมาสร้างบ้าน แต่จริงข้างล่างอ่ะมันต้องเปิดเอาไว้เราต้องใช้เป็น pillar ต่อให้สูงครับมันน่าจะสวย เอาเป็นเสาหินเลยเพราะว่าหินผมเยอะมาก เอาหินไปเลยเดี๋ยวลองดู หินลงได้หมดเลยนี่หว่าอ๋อเฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเสาหินของ ARK ภาคใหม่เนี่ย มันปรับระดับความยาวได้ว่ะ เอายาวสุดก็ได้แต่มันไม่ยอมหมุนเนี่ยเมื่อกี้ผมว่าจะหมุนแต่มันกลายเป็น ขึ้นยาวเท่านั้น อ่าโอเคแล้วก็มันมีหลายแบบด้วยนี่หว่า อ๋อมีเสาเล็กเสาใหญ่เสาแนวแนวนอนเฮ้อ โอเคเลยนะเนี่ยงั้นแสดงว่ามันน่าจะเชื่อมเสาไม่ได้เลยใช่ไหม อ๋อ กรณีแบบเราอยากจะทำด้านบนเราต้องเชื่อมคานมาก่อน ประมาณนี้แล้วเราก็มาลงเสาข้างล่างใช่ไหมโมเรลลาท็อปตายอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอโมเรลลาท็อปตัวนั้นก็คือตัวที่ผมจะเอามาสังเวยนี่แหละไม่เป็นปัญหานี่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 เราต้องต่อเสาอย่างนี้ก่อน มันจะได้สมบูรณ์แบบ เฮ้ยเข้าท่าเว้ยผมชอบ ผมชอบไอตัวนี้ว่ะ เออนี่มันก็จะยาวมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวข้างบนน่ะเราก็ต่อเป็นโครงสร้างได้ ตรงนี้น่าจะสุดแล้วแหละตรงนี้ก็มาไม่ได้ ตรงนี้คือมันให้ใช้ Foundation Support ลงอีกจุดหนึ่งไอ้ Foundation เนี่ยมันออกไปด้านหน้าไม่ได้ทุกคนมันมาได้แต่ทางนี้ครับ เพราะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะต่อฐานนะให้สุดเลยแล้วก็เดี๋ยวลองขึ้นไปวาง ceiling ข้างบนดูว่าได้ไหมอ่าโอเคเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวต้องให้นกช่วยแล้วแหละเพราะว่าตัว ceiling นี่อาจจะวางลำบากนิดนึงของเราเหลือแค่สองครับได้เท่าไหร่ ครับได้อีกหนึ่ง ถ้าเอาเป็นไม้ได้สิบสี่ ถ้าเป็นดินได้ยี่สิบแปดอ่ะเอาดิน ข้างล่างเป็นหินเพื่อให้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานครับ บินขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวลงดู เฮ้ยโอเคเลยเนี่ย ลงได้ลงได้ ลงได้มาถึงข้างหน้าเลยนี่หว่าเนี่ย แต่ว่ามันจะ ไม่ได้วางข้างบนของตัว ตัวหินน่ะมันมาอยู่เนี่ยตรงร่องนี้พอดีนะครับเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงไปสร้างเองดีกว่าเอาละ อุ้ยโดดเกือบเลย นี่ลงสร้างเองเดี๋ยวดูดิได้แค่ไหนวะ ออกมาได้แค่นี้ว่ะทุกคน อันนี้ก็เอาไว้บังแดด อากาศค่อนข้างร้อนอ๋อออกไปก็ออกไปไม่สุดด้วยเนี่ยเพราะว่า Foundation Support มันน้อยมาก น่าจะได้แค่นี้ ที่เหลือก็อาจจะต่อเสาแล้วก็ลองลงเป็น Foundation ที่พื้นแทนเพราะว่าถ้าดูจากลักษณะที่เรากำลังวางกันอยู่เนี่ยคือมันไม่ได้ละ ตรงนี้ผมทำเป็นลักษณะเหมือนหลังคาเว้ย เป็นหลังคาไว้ก่อนอันนี้ไม่ต้องเอาละมันยื่นเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะเปลืองพื้นที่ อ่ะโดดลงก่อน นี่เก็บ โอเค เสียดายที่ เมื่อกี้ด้านหน้านี่ลงไม่ได้ใช่ไหม ด้านหน้ามันลงได้แค่ถึงตรงนี้ป่ะ เออเนี่ยถ้าตรงนี้ลงได้คือมันจะสวยถ้าเราจะแก้ให้เหมือนตอนเซิร์ฟหลักเนี่ยก็คือเราจะต้องลง foundation แบบนี้ไปแล้วก็ผมจะต้องต่อเป็น pillar ครับอันนี้คือวิธีแก้นะไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองลงตรงนี้ครับถ้าลงนี้แล้วเราลงยื่นออกมาได้ก็คือได้ ได้ไหม มันไม่ได้เว้ยก็ถือว่าหลังคาเราได้แค่นี้ครับทุกคน แล้วน้ำตรงนี้มันกินได้เลยไหม อ๋อมันกินได้เลยโอเคแล้วนอกจากที่เรากินน้ำเฉยๆเนี่ยเราจะได้ buff ซูเปอร์ไซย่าด้วยครับ แล้วก็มีของตัวนี้เอ่อเป็น Hardened Deposit Silicon เฮ้ย can be defined into silicon plate เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไป refine ได้นี่คือทรัพยากรของแมลงตัวนี้ครับทุกคนถ้าเราสำรวจที่น้ำเราจะขี่ไม่ได้เราต้องสำรวจที่หลัง อ่าบินเลย เราจะบินกลับไปที่บ้านเพื่อไปทำการหลอมหรือว่าเราหลอมข้างบนมันเลยดีวะ เฮ้ยเราหลอมข้างบนมันเลยก็ได้นี่หว่าผมต้องลงจอดด้านหน้านี้ด่วนๆเลยครับตอนนี้ เพราะว่าในตัวของไอ้แมงนี้มันไม่มีไม้เดี๋ยวเราค่อยกระโดดขึ้นมาก็ได้เพราะว่าผมก็ขึ้นไปเอานกไม่ได้ด้วยนอกจากเรียกมันลงมา ลงมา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 ก็เอ้าทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 ทำไมอยู่ดีๆมันอ๋อมันเดินตามผมว่ะ ว่าแล้วทำไมมันขยับเองก็ไม่ต้องขยับเดี๋ยวพี่จะขี่นกลงไปข้างล่างกระโดดไปก็ตายแน่ถ้าไม่มีร่มชูชีพ เอาเราลงไปฟาร์มไม้ก่อน มันไม่ให้ไม้กับหินครับมีแทสอยู่โอ้ยร้อนจะตายแล้วตอนนี้ตัวละคร บ้าบอผมก็ไม่ได้เอาไม้ติดตัวไปเลย เก็บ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 เอาเก็บไว้บ้างอ่ะนก standby รอ นี่ขนาดได้ buff ซูเปอร์ไซย่าเนี่ยคูณเก้าเลยนะ buff ซูเปอร์ไซย่าไม่รู้โหดประมาณไหนวะ มันบินแล้ววะ เมื่อกี้ตอนแรกจ่อข้างล่างตอนนี้บินแล้วครับ เราต้องการบันไดในการขึ้นไปข้างบนไม่รู้ว่าผมต่อบันไดตรงนี้ได้เลยป่ะไหนๆแม่งก็แหว่งแล้วได้สามสิบเอ็ดเลย เอาไปจัดมา ไม่รู้ลงได้หรือเปล่าของเก่าเหลืออยู่นิดนึงนี่ว่าเฮ้ยลงได้อยู่อ่ะลงได้แค่นี้ <laughs> ฮะลงได้แค่นี้เป็นปัญหาอีกแล้วเอ้าต้องมาแก้ข้างบนอันนี้ เดี๋ยวเราต้องเก็บอันนี้ออกไปเลย แล้วก็เราจะพาดบันไดเรานะครับกะเสาตรงเนี้ยอ่ะลงไปครับไม่รู้ถึงพื้นป่ะอ่ะถึงอยู่เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปดูเฮ้ยพอดีเว้ย พอดีพอดีแล้วก็โดดนิดนึงเออเจ๋ง ทีนี้เตาหลอมน่าจะได้แล้วแหละ เตาหลอมทั้งอันหนึ่งเตาหลอมขาดหนังโอเคไม่มีปัญหา หนังมา หนังมีหนังมี เดี๋ยวต้องลงเตียงไปด้วยเนี่ยจะแตกไปแล้วครับตอนนี้ แค่จะลองหลอมไอ้ของใหม่ไง ลงได้ไหมลงได้แล้วก็ลองวางที่ตัวมันดิ อ๋อที่ตัวมันไม่ต้องมีโครงสร้างก็วางของได้เลยดีกว่าเฮ้ยเจ๋งดิ อย่างนี้เรา เราลื้อฐานออกได้เลยเนี่ยถ้ามันเกะกะนะครับตรงนี้ไอ้เสานี่เก็บเลยตอนนี้ตัวละครจะตายเลยครับผมลื้อออกให้หมดเลยดีกว่า จะได้ไม่เกะกะอ่ะเรียบร้อยครับนกหายไปด้วยเลย ลงเตียงก่อน <laughs> ทันไหมเนี่ย เร็วเร็วหน่อยเตียงวางได้เลยครับโอ้โหสุดยอด เออเรียบร้อยแต่อากาศข้างบนมันร้อนสุดๆไปเลยเอาละไม้แล้วก็ไอซิลิก้าที่เราได้มาเชี่ยเรียบร้อย ไม่ทัน เกิดใหม่ครับที่บนหลังได้เลยโชคดีวางเตียงทันพอดี <laughs> ง่ายๆแจ๋ว เอาละลากซากคืนหน่อยเด้ เดี๋ยวนะดูดตรงนี้ได้เลยส่วนอันนี้ <laughs> วิเวียงโยนตรงนี้ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยหล่นไปแล้วครับโยนไปข้างล่างเลยซากไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยหล่นล่วงไปนู่นแล้วนี่หว่าโอเค หัวกาดมันสุดจริงเว้ยนี่ซิลิก้าตัวนี้ต้องใส่ เดี๋ยวนะทำไมไม่ได้วะเนี่ย มันบอกว่า refine ได้อะ into silicon plate มันต้อง refine เครื่องไหนอะทุกคน คือผมไม่แน่ใจแต่มันใส่เครื่องนี้ไม่ได้ครับ เซ็งและ อาจจะต้องใช้ เตาหลอมระดับสูงเพราะว่ามันมีเตาหลอมอีกแบบหนึ่งที่ มันเป็นเครื่องใหญ่อาจจะต้องเป็นเครื่องนี้ทุกคนผมว่านะ เนี่ยเครื่องนี้คือเตาหลอมระดับโหดเลยโอ้โหแต่ว่า ทรัพยากรแบบเยอะมาก ถ้าลองจากนั้นมาก็จะเป็นเครื่องนี้ เครื่องนี้กับเครื่อง steam ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับตัวนี้จะเป็นของบ๊อบเทลน่าจะ craft ง่ายกว่าด้วยซ้ำไปงั้นก็เป็นว่าสำหรับใน part นี้เนี่ยเราจะจบไปเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ